สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 ค่ะ เป็นแบบ Pick a Deck นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าใครนะคะเข้ามาในเดือนอื่นๆนะคะ ก็สามารถเลือกไพ่นะคะมา 1 กองได้นะคะ วันนี้มีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 นะคะเป็น Old School Tarot นะคะกองที่ 2 เป็นกาตุยนะคะ หรือว่าน้องกระต่ายนะคะ กองที่ 3 นะคะจะเป็น Theme Park Tarot ค่ะ ตั้งสมาธิและเลือกไพ่มา 1 กองนะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะ เมื่อเลือกคำทำนายได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 หรือว่า Old School Tarot นะคะ ชีวิตในเดือนกรกฎาคมของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ The Fool ค่ะ Seven of Pentacles Death นะคะ ตัวของPage of Swords ค่ะ Eight of Wands นะคะ Six of Pentacles ค่ะ The Chariot นะคะThe Hierophant ค่ะ King of Cups แล้วก็ Nine of Wands ค่ะเราตามมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะมีความกังวลใจไปบ้าง แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณประสบความสำเร็จพอสมควรเลยค่ะ ตัวของ The Chariot เนี่ยมันเป็นความสำเร็จที่มันมาจากความอดทนพยายามเป็นความตั้งใจนะคะ ความมุ่งมั่นของเราค่ะ The Hierophant แล้วก็ King of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าผู้ใหญ่เมตตานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายค่ะ หรือว่าคุณเองอาจจะเป็นเจ้านายที่เป็นสาย support นะคะ หรือเจอเจ้านายที่เป็นสาย support ใจดี คอยให้ความรู้คุณนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนคนนั้นเองก็เป็นไปได้ค่ะ คุณเองอาจจะใช้ทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณในการดูแลคนนะคะ แต่เหมือนพระคุณมันจะเยอะกว่าค่ะ เหมือนคุณจะใช้สาย soft เป็นสาย soft เป็นสายที่แบบ คอยช่วยเหลือ support คนรอบข้างนะคะ แต่ข้อดีก็มีข้อเสียค่ะ วันที่เรา support คนอื่นมากเกินไปนะคะ ระวังตรงที่ว่าเอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดนะคะ อย่าใจดีจนคนอื่นอาจจะเอาเปรียบเราได้ อันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะไพ่ตรงกลางของคุณนะคะเป็น The Fool ค่ะ เดือนนี้มีโอกาสในการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ เมื่อคุณสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วค่ะ คุณเองอาจจะได้รับการมอบหมายอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีการขยับ skill การทำครั้งนี้ค่ะ มันเหมือนจะทำให้คุณต่อยอดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปได้นะคะ Death ที่ขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยตามมองว่าอาจจะมีบางโปรเจกต์ที่เราอาจจะตัดจบลงไปนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ย คนบางคนอาจจะออกไปจากชีวิตคุณก็ได้ค่ะ หรือว่ามันอาจจะถึงจุดที่สิ้นสุดบางอย่างออกไปนะคะ โปรเจกต์ต่างๆ อาจจะเคลียร์ไปบางอย่างเนาะแต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจอะค่ะ บางคนอาจจะตัด ธุรกิจที่ไม่ทำเงินออกไปก็ได้ค่ะ หรืออะไรที่ไม่ใช่อะค่ะ ก็ออกไปจากชีวิตเราเนาะโปรเจกต์อะไรที่มันไม่โอเค หรือว่าลูกน้องที่อาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงเวลาก็ถึงเวลาจะต้องจบ มันก็ต้องจบลงไปอะค่ะ ตัวของ Page of Swords ขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกถึงโอกาสในการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ วันหนึ่งที่แบบโปรเจกต์ถึงจบ คุณเองจะมีโปรเจกต์มี challenge อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ข้อดีคือ The Fool แล้วก็ Page of Swords ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือน เรามีทัศนคติที่ดีอะค่ะ มีความกล้านะคะ แต่สิ่งที่เรายังขาดคือประสบการณ์นะคะ แต่คุณอย่าลืมว่าตัวคุณน่ะผู้ใหญ่เมตตา ฉะนั้นนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีความไม่มั่นใจเลยค่ะ ลองหาผู้ใหญ่หรือว่าลองหาคนที่เป็นครูไกด์คนที่ guideline คุณได้ค่ะ มันก็จะแบบเหมือนช่วย support ได้นะคะ Six of Pentacles เนี่ยการทำเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ ผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ได้ออกมา 100%นะคะ แต่ว่ามันทำให้คุณมีข้อสงสัยมี self doubt อะค่ะ ว่าแบบเอ๊ะมันถูกต้องหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ทางที่ถูกแล้วไหมนะคะ Nine of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันดีหรือยังเป็นความรู้สึกแบบ มันพอแล้วหรอ มันทำได้ดีกว่านี้ไหม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ส่วนตัวเนี่ยแต่มองว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะเหมือนกับระแวงระวังหรือปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอนะคะ ตัวของคุณเองอะค่ะ มีผู้ใหญ่ที่สนับสนุนอยู่แล้ว อย่าลืมที่จะกลับไปลองขอคำปรึกษาจากท่านเหล่านั้น หรือว่าหาข้อมูลนะคะ บางทีเนี่ย ผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะเป็นคนที่เคยทำธุรกิจด้านนี้มาก่อน ลองศึกษาหาข้อมูลที่เคย ที่เราคนในวงการเดียวกันเนี่ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ การลงทุนอะไรใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มันอาจจะยัง ธุรกิจใหม่ๆ อาจจะยังได้ไม่ค่อยคุ้ม หรือว่าอาจจะต้อง เรียกว่าผลลัพธ์มันดียังไม่เท่าที่เราต้องการนะคะ แต่มันเป็นจุดที่ทำให้เราอ่ะเปลี่ยนแปลงมีโอกาสในการเริ่มต้นมีไอเดียความคิดเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือว่าได้ลงทุนกับตัวเองได้เรียนรู้พัฒนาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ถัดไปนะคะในมุมของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยตันมองว่าเดือนนี้มีโอกาสเจอกับคนธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะ คนธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่ อายุแตกต่างกันนะคะ มีทั้งเด็กแล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ผู้ใหญ่แนะนำมาหรือเจอกันจากการเดินทางนะคะ เป็นเจอกันจากวันที่คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้ค่ะคุณเองอะค่ะอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนแล้วค่อยพัฒนาจากคนรู้จักเป็นคนรู้ใจนะคะ สิ่งที่ตันเห็นนะคะ มันมีโอกาสที่จะเจอกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วนะคะ ในมุมนึงค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะใครที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตค่ะ แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยตารู้สึกว่าเดทที่ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการจบการเคลียร์ปัญหาก็ได้นะคะตารู้สึกว่าคนที่มีคู่เนี่ย ใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้มีโอกาสเคลียร์กันได้ค่ะ แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่จริงๆ คุณจะสามารถเคลียร์จบในความสัมพันธ์ได้ในที่สุดนะคะความรักสิ่งที่ต้านเห็นนะคะ ถ้าคุณจะปรับปรุงในมุมของคนที่มีคู่หรือว่าคนที่เจอกันใหม่ๆอะค่ะต้องรู้จักการเสียสละแล้วก็ลดในความเป็นอัตตาตัวตนของตัวของเรานะคะยึดในเรื่องของความเมตตาความรักที่มีความเมตตาความห่วงใยอาทรเข้ามาใส่นะคะหรือว่าใช้ความเป็นผู้ใหญ่เข้ามาแก้ไขเพราะบางทีอะค่ะสิ่งที่เป็นปัญหาของเราเองจริงๆมันอาจจะเป็นความงองแงงงองแงหรือความเอาแต่ใจหรือว่าความระแวงสงสัยในกันและกันนะคะสิ่งที่จะทำให้ความรักมันกลับมาดีได้ค่ะคือการเสียสละการให้อภัยแล้วก็การคิดถึงสิ่งเก่าๆที่แบบเราเคยทำมาแล้วมันเป็นผลดีอะค่ะเดทที่ขึ้นมาในตรงนี้ถ้าแบบว่ามองในแง่ดีมันอาจจะเป็นการเคลียร์ปัญหาได้ในที่สุดนะคะระวังเรื่องความระแวงในความสัมพันธ์แค่นั้นเองค่ะถัดไปนะคะในส่วนของ เรื่องของสุขภาพนะคะเดือนนี้อยากให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุค่ะความซุ่มซ่ามนะคะชนนู่นชนนี่ชนนั่นนะคะความเครียดวิตกกังวลนะคะอาการของการปวดหัวไมเกรนต่างๆนะคะคิดมากนะคะก็ระวังเรื่องพวกนี้ไว้นิดนึงค่ะปรับเรื่องของอารมณ์นะคะมีสติในการเดินทางนะคะก็จะทำให้ ระวังไว้ก่อนนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะถัดไปเรื่องของการทำบุญค่ะเดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคทานนะคะการทำบุญเรื่องของ โรงพยาบาลนะคะมูลนิธิที่ดูแลเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องการเดินทางต่างๆเนาะหรือว่าการทำบุญกับศาสนสถานก็จะเป็นการเสริมบุญที่ดีให้กับคุณค่ะแต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรมันได้หมดเลยค่ะขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยสุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสีเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะหรือว่าน้องกาตุยเนาะ ชับบี้ไม่ใช่กาตุยสิ <laughs> ชับบี้เบอร์ชับบี้บันนี่เนาะ <laughs> โอเคเรียกกาตุยของตัวเองนะคะโอเคไพ่ของคุณนะคะไพ่ตรงกลางคือ King of Pentacles ค่ะ Tower นะคะ Four of Pentacles Justice ค่ะ Six of Wands Queen of Wands The Star Judgment นะคะแล้วก็ Strength แล้วใบสุดท้ายของคุณเป็น The Moon ค่ะลูกตามองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็ยังต้องระวังอุบัติเหตุเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตเลยค่ะในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะช่วงที่ผ่านมา The Star Judgment นะคะแล้วก็ Strength ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงโอกาสนะใหม่ๆนะคะที่มาจากการที่เราอะค่ะสั่งสมมาก่อนหน้านี้เนาะ Judgment เป็นไพ่เวรกรรมค่ะสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้จะส่งผลนะคะถ้าใครทำดีซึ่งตามมาว่า ใครทำดีคุณก็จะรู้ใครทำอะไรข้างหลังว่าคุณไว้อะค่ะเขาก็จะได้รับผลกรรมเช่นเดียวกัน The Star ที่ขึ้นมาเนี่ยคุณเองอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆทำให้คุณได้โชว์ศักยภาพนะคะ The Strength ที่ขึ้นมาเนี่ยบอกว่า คุณสามารถควบคุม control อุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานได้ งานมันไม่ได้ว่าง่ายนะ ถ้าดูจากตรงเนี้ย Strength ขึ้นมาไม่ได้บอกว่างานคุณง่าย แต่ว่าคุณควบคุมได้หรือว่า control ได้ดีค่ะไพ่ตรงกลางของคุณคือ King of Pentacles เดือนนี้คุณจะคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองทำงานอะไรก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ The Six of Wands เนี่ยมันก็คือการประสบความสำเร็จเนาะแต่ความสำเร็จของคุณเนี่ยมันมาจาก ความอดทน ความพยายาม ความตั้งใจ มี passion นะคะ Queen of Wands ที่ขึ้นมาประกบอะค่ะ บอกว่ามันเป็นการวางแผน เป็นสิ่งที่แบบเราวางแผนหรือมี strategy อยู่ มันไม่ใช่แบบว่าโชคช่วย ฉะนั้นนะคะ สมมงมากๆนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้รับผลลัพธ์ที่ดี มีการเงินที่มั่นคงมากขึ้น หรือว่าในอีกมุมหนึ่งค่ะ เรื่องการงานเนี่ยก็คือจะได้โปรเจกต์ที่ดีนะคะTower ที่ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าอาจจะมีอะไรหรือใครบางอย่างที่แบบ มันเสียหายไปนะคะแล้วอันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงเหมือนกันนะ ในมุมของเรื่องของ การงานเนี่ยตันอยากให้ระวังเรื่องของการที่ แย่สุดนะเนาะ Tower มันคือการล้มละลายหรือว่าโปรเจกต์ cancel หรือในอีกมุมนึงค่ะ การที่แบบอาจจะมีอะไรที่มาเซอร์ไพรส์หรือว่าการเสียหาย cancel กระทันหันอะไรต่างๆเนาะบางคนอาจจะตกงาน แต่ตันกลับมองเห็นว่ามันจะทำให้คุณมีโอกาสในการ เติบโตอะเวลาสิ่งที่เราเกิดขึ้นในตรงนี้ค่ะเหมือนพอมีอุปสรรคอะทำให้คุณกลับมาเรียนรู้เติบโตแล้วก็โตได้ดีกว่าเดิม เพราะไพ่ตรงกลางของคุณคือ King of Pentacles อะค่ะ ถึงแม้คุณเจอเรื่องเซอร์ไพรส์แต่มันอาจจะเป็นโอกาสดีๆในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตคุณนะคะ Tower เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นสิ่งที่สะสมมานาน พอมีปฏิกิริยาอะไรที่มา เจอในครั้งนี้นะคะ มันทำให้พังทลายกันไป หลายๆคนที่ตันเคยเจอที่ได้ Tower ค่ะ ตกงาน แต่การตกงานทำให้เขาไปเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าไปเจองานใหม่ที่ดีกว่า มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ การที่เราเจอ Tower Moment อย่าเพิ่งตกใจ เขาอาจจะรู้สึกแตกสลาย บางคนโดนย้ายตำแหน่งย้ายหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันทำให้คุณอะไปเติบโตในอีกมุมหนึ่งมากกว่าเดิมนะคะ Four of Pentacles ค่ะ เดือนนี้แต่รู้สึกว่าคุณจะโฟกัสที่งานของคุณ ขอให้คุณโฟกัสที่งานของคุณค่ะ แล้วก็ Justice เนี่ยแบ่งเวลา balance ตัวเองให้ดีๆ แล้วก็ทำตามหน้าที่เก็บตามเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีนะคะ เวลาถ้ามันมี Tower Moment เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง วางแผนที่ตัวเอง อาจจะมีความกังวลใจบ้างนะคะ แต่อย่างน้อยที่สุดอะเราเชื่อว่าคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเอง คนที่มีค่าค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะสามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้นะคะ มาเป็นคุณค่าสร้างคุณค่าให้กับองค์กรต่างๆได้ หรือถ้าคุณทำธุรกิจTower เนี่ยมันอาจจะเหมือนกับฉันเคยเจอแบบเฮ้ยอยู่ดีๆโดนแบบว่าโดนแบบ ให้ออกจาก ที่ขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแพลตฟอร์มหายช่องปลิวอะไรต่างๆเนาะแต่มันทำให้คุณอะไปเริ่มต้นใหม่แล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นคุณเองวันที่เริ่มต้นนะคะตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันแบบมันจะดีไหมมันจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าแต่อยากให้เชื่อในศักยภาพของตัวเองว่าคุณอะทำผ่านอะไรมาเยอะค่ะแล้วก็สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้าเนี้ยมันต้องส่งผลดีให้กับคุณแน่นอนนะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ทำไมฉันต้องเจออะไรแบบนี้บางคนหมด passion อยากจะเดินออกมาหรือว่าเจอแบบอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องเดินออกมาแล้วแหละแต่พอถึงเวลาค่ะมันจะทำให้คุณอ่ะการออกมาจากครั้งเนี้ยการเจ็บครั้งเนี้ยมันจะจบแล้วมันจะทำให้คุณก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะคะในมุมของการเงินก็เหมือนกันเดือนนี้เนี่ยก็คืออาจจะมีโอกาสในการที่มีเงินก้อนเข้ามาบางคนอาจจะตกงานก็ได้นะแล้วได้เงินชดเชยหรือในมุมนึงค่ะอาจจะมีการเสียหายเรื่องของการเงินนะคะ Tower ขึ้นมาเนี่ยตอนเจอหลายๆครั้งก็อาจจะเป็นแบบตื่นมาแล้วแบบมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเลยอะค่ะอย่างเช่นส่วนตัวเนี่ย Tower จะเจอบ่อยกับตอนที่แบบแบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่หมดเช้ามาฉันต้องเปลี่ยนแบตเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรอไม่ได้เนาะมันจะต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเบาๆแต่ว่าถ้าแบบ หนักๆอาจจะมีข้าวของเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นอะไรที่ต้องระวังเรื่องของเงินตรงนี้คือเงินมีค่ะแต่อยากให้รู้จักการบริหารจัดการแล้วเก็บไว้ด้วยนิดนึงนะคะคือประกันความเสี่ยงให้ตัวเองไว้อะค่ะก็จะเป็นเรื่องดีนะคะอาจจะมีเรื่องของที่เสียหายก็คือเรื่องของแบบเรื่องเซอร์ไพรส์ที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นแต่ว่าโดยรวมที่เราเป็น King of Pentacles แล้วก็ Four of Pentacles อะค่ะแต่รู้สึกว่าเก็บเงินค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะก็วางแผนบริหารจัดการเงินได้ดีแค่อาจจะต้องเพิ่มความเสี่ยงหรือว่าถ้าเราดูดวงล่วงหน้าเนาะคือเราอาจจะซื้อประกันภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุณณเวลานี้ได้นะคะในมุมของความรักค่ะคนโสดเดือนนี้เนี่ยอาจจะเจอเนื้อคู่นะอาจจะเป็นคน ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนราศี กุมคนราศีตุลเข้ามาได้นะคะ เป็นคู่ที่มาจากการทำบุญร่วมกันมาหรือว่าเป็นคู่ที่สั่งสมกันมาเนาะอาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติก็เป็นไปได้ค่ะอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะคะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นคนอายุมากกว่าแต่ว่าให้ความเท่าเทียมกับคุณค่ะคนเก่งคนฉลาดนะคะอาจจะเจอกันจากการทำงานนะคะหรือว่าการทำมาหากินต่างๆนะคะสร้างงานสร้างเงินต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอกันได้หรือนะคะ Tower ในที่นี้อาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณเกิดอุบัติเหตุแล้วเขามาช่วยก็ได้นะ <laughs> มองในแง่ดีมันอาจจะเป็นลักษณะนั้นค่ะแต่ส่วนของคนมีคู่นะคะ Judgment ขึ้นมาค่ะใครทำดีไว้เรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าใครมีเรื่องอะไรที่แบบปิดบังกันนะคะ Tower Moment น่ะอาจจะมีอารมณ์ที่แบบ ปี๊ดแตกแล้วก็เลิกลาเลยก็ได้ หรือในบางอารมณ์อะค่ะแต่เรารู้สึกว่าไพ่ที่ขึ้นมา มันเป็นการเตือนอยู่เหมือนกัน ถ้าใครไม่ใช่จะทลายออกค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ใช่เนาะมันอาจจะต้องระวังเรื่องของการสื่อสารนะคะคำพูดอารมณ์ต่างๆอันนี้อาจจะต้องเป็นอะไรที่ต้องกลับมาถามตัวเองค่ะ Judgment เนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่จริงๆเป็นไพ่กลางๆนะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ถ้าเราทำอะไรใครทำอะไรไม่ดีไว้คุณก็จะรู้ไว้ค่ะ แต่ในมุมของอีกอันนึงเนาะที่ตันเห็นนะไพ่สองอัน มันเป็น justice แล้วก็ Six of Wands ซึ่งมีโอกาสในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานได้เหมือนกัน ถ้าใครผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะมันมีโอกาสพัฒนาไปถึงเรื่องของการแต่งงานได้ในที่สุด ในส่วนของคนที่มีคู่เนี่ยแต่รู้สึกว่า ความหวังยังมีอาจจะเจออุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักไปบ้าง แต่ถ้าคุณรักกันมากพอค่ะเราเชื่อว่าคุณจะกลับมาอยู่ร่วมกันได้ในที่สุด Tower เนี่ยถ้ามันเป็นอะไรที่ไม่ใช่มันจะพังทลายก็จริง แต่ถ้าใครเป็นคนที่ใช่อะค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าถ้าเรามีปัญหาแล้วเราได้รับการเคลียร์แก้ไขอะค่ะ มองในแง่ดีวันที่เราเจอเรื่องเราอาจจะรู้สึก fail รู้สึกไม่ดีนะ แต่ว่าในที่สุดแล้วอะค่ะ มันจะทำให้กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ คนเราอะค่ะมันไม่ใช่รักกันแล้วก็ให้กันอย่างเดียวแต่เราต้องรักตัวเองด้วย ถ้าเรารักตัวเองมากพออะค่ะ เราจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะ ถัดไปค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะ เดือนนี้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ตกจากที่สูงเนาะโดยเรื่องของ น้ำร้อนไฟน้ำไฟลวกนะคะ หรือตกจากที่สูง อันนี้ต้องระวังไว้นะคะ เพราะว่า Tower Moment ขึ้นมาเนาะมันเลยอาจจะต้องระวังเรื่องนี้ไว้นิดนึง พยายามปรับ balance ของร่างกายนะคะ ระวังเรื่องของความเครียดวิตกกังวลค่ะ Judgment บางคนเขาบอกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมนะคะ แต่สำหรับตาแล้วว่ามันเป็นโรคของพฤติกรรมค่ะ ฉะนั้นคุณจะต้องควบคุมอาหาร คุณจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของคุณ เพื่อปรับ balance ของร่างกายของคุณ แล้วก็ให้อยู่ในอารมณ์ที่ดีอยู่เสมอ ระวังเรื่องของอารมณ์ไว้ด้วยเนาะบางที Tower เนี่ยในมุมนึงอะปี๊ดแตกเกินไปเนี่ยมันก็จะเอฟเฟกกับ เคมีในร่างกายต่างๆด้วย หรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของแบบ ความดันลักษณะนั้นได้เหมือนกันนะคะ ถัดไปนะคะเรื่องของ การทำบุญ เดือนนี้นะคะ แนะนำเป็นการทำบุญลงศพนะคะ การทำบุญด้วยของที่เป็นน้ำน้ำการทำบุญด้วย เรื่องของอาคารสถานที่ต่างๆนะคะ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ การทำบุญเรื่องของ ความยุติธรรมต่างๆ ทัณฑสถานนะคะ สถานพินิจต่างๆนะคะทำบุญให้ได้นะคะ เป็นการเสริมบุญที่ดีให้กับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญให้กับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะหรือว่าไพ่ของทีมป้าทาโร่นะคะวันนี้ไพ่ที่คุณได้นะคะชีวิตในเดือนกรกฎาคมของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ตรงกลางของคุณคือ Justice ค่ะ Nine of Pentacles Magician Three of Cups Death King of Swords นะคะ Two of Cups นะคะ Nine of Swords ค่ะตัวของNine of Wands นะคะแล้วก็ The High Priestess นะคะเป็นใบสรุปนะคะ แต่มองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณได้รับความยุติธรรมค่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองมีโอกาสได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคุ้มครองแล้วก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่อนข้างสูงเลยเหมือนกันค่ะมีโอกาสเจอคู่ด้วยนะคะเรื่องของการงานแล้วก็การเงินค่ะ Two of Cups นะคะNine of Swords แล้วก็ Nine of Wands ขึ้นมาค่ะบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะเจอกับคู่มิตรคู่กัลยาณมิตรที่ดีหรือ partner หุ้นส่วนที่ดีในเรื่องของการทำงานก็ได้นะในมุมนี้ค่ะอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่คุณเองอาจจะได้มีโอกาสเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเรียนรู้จากคู่เรียนรู้จากตัวเองสิ่งที่เรามี passion นะคะอาจจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันความฉลาดของเรานะคะ passion ของเราอะค่ะมีการต่อยอดนะคะ Justice เป็นไพ่ตรงกลางค่ะใครที่รอคอยการสมัครงานเนาะจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะคะหรือนะคะในอีกมุมหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นการจัดปรับนะคะตำแหน่งนะคะมีการเซ็นเอกสารต่างๆเกิดขึ้นได้ได้รับความยุติธรรมนะคะเดทที่ขึ้นมาค่ะอะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตค่ะในมุมนึงเนี่ยโปรเจกต์บางโปรเจกต์อาจจะจบลงและมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือถ้าใครที่ทำเป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะเราอาจจะปิดบางกิจการเราต้องยอมรับความเป็นจริงแล้วก็เหมือนกับ ปิดบางอย่างเพื่อไปจะเริ่มอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ King of Swords การที่คุณ เหมือนตัดสินใจครั้งนี้การตัดสินใจในครั้งนี้ค่ะมันมาจากความรู้ความสามารถของตัวเองนะคุณจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือว่ามีผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่เฉียบขาดมั่นคงนะคะเข้ามาให้คำแนะนำนะคะแต่สิ่งที่ข้อดีในข้อดีก็มีข้อเสียค่ะ King of Swords เนี่ยดีมากในการตัดสินใจนะในข้อเสียบางทีอะค่ะคำพูดของเราอาจจะไปบาดใจคนรอบข้างนะคะฉะนั้นนะคะปรับ balance ต่างๆให้ดีนะคะ Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะบ่งบอกว่าการจบในครั้งนี้ค่ะมันจะมีโอกาสในการเหมือนเอาเงินจากตรงนี้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือบางคนเนี่ยอาจจะออกจากงานแล้วไปเริ่มต้นธุรกิจจดทะเบียนบริษัทใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ Magician นะคะแต่รู้สึกว่าในเรื่องของการงานอ่ะคุณจะมี skill ที่แบบ skill ที่มากขึ้นถ้าใครจะออกจากงานแล้วไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าจะใช้ skill ของตัวเองเนี่ยแหละเป็นการที่ เหมือนกับ ใช้ความ multitasking อะค่ะรู้เรื่องทุกอย่างอะความรู้เป็นเป็ดอะไปแบบว่าช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจได้ดีหรือถ้าคนที่ทำงานอยู่อะค่ะเดือนนี้คุณจะได้เรียนรู้เรื่องงานค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ Three of Cups ขึ้นมาค่ะมีโอกาสในการเฉลิมฉลองนะคะความ passion ต่างๆของคุณนะคะหรือว่าความตัดสินใจ บางครั้งคนเราอะค่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะ smooth นะคะ smooth as silk ไม่ใช่ แต่ว่าบางทีมันจะอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาไปบ้าง แต่โชคดีของคุณคือคุณมีเพื่อนมีกัลยาณมิตร มี passion ที่ดี แล้วก็อะไรที่ไม่ใช่อะค่ะ ขอให้จบไปแค่นั้นเองนะคะ คุณก็เองอาจจะได้โอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้น ใบสุดท้ายของคุณเป็น The High Priestess นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ มาจากการตั้งอกตั้งใจของคุณนะคะ มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนด้วยในส่วนหนึ่งนะคะ ความรู้ความสามารถของคุณเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วก็ทำให้คุณช่วงนี้จะมีเสน่ห์ ถ้าคุณไปค้าขายหรือใครทำงานด้านการแบบเลขาหรือว่างานเรื่องของ ความสวยความงามอะค่ะหมอดูต่างๆเนี่ยก็ถือว่า ช่วงนี้ถือว่าจะเป็นขาขึ้นของคุณนะคะ อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปแล้วก็จะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเกิดในชีวิต ซึ่งโดยรวมแล้ว เรื่องงานถือว่า สำหรับการถือว่าดีนะ มีโอกาสทำอะไร create มากขึ้น แล้วก็ skill เพิ่มขึ้น แล้วก็มีเพื่อนที่ดีด้วยนะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดี support ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะ ในส่วนของ ถัดไปนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ แต่มองว่าเดือนนี้ค่ะ คุณเองอาจจะเจอกับกัลยาณมิตร อาจจะเจอกับกัลยาณมิตรนะคะ มีโอกาสในการเจอกับคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลักษณะนี้เข้ามาได้ค่ะ มาเป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณค่ะ คนที่ไม่ใช่นะคะ ก็จะตัดไปได้ง่ายค่ะ ในส่วนของ ความสัมพันธ์นะคะ ก็จะเป็นในทิศทางที่ดี อาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันและพัฒนาได้ในที่สุดค่ะ ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีการเคลียร์ปัญหาเดทที่ขึ้นมาแต่มองว่าอาจจะเป็นการจบกับอะไรที่มันไม่ใช่ออกไปนะคะ หรือว่าเคลียร์ปัญหากันนะคะ เพราะด้วยไพ่ที่มาประกอบอะค่ะแต่รู้สึกถึงความเป็นเนื้อคู่และรู้สึกถึงความเป็นกัลยาณมิตรต่อกันฉะนั้นมันจะเป็นการหันหน้าเข้ามาเคลียร์ปัญหาทำข้อตกลงกัน แล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในที่สุดนะคะ ขอให้ยื่นความเห็นคุณค่าของกันและกันมี passion ต่อกันนะคะ สิ่งที่ควรจะปรับก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ บางครั้งคำพูดของเราไปบาดใจเขาคำพูดของเขามาบาดใจเรานะคะ หันหน้ามาปรับเรื่องการสื่อสารกันความสัมพันธ์ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ในส่วนของ สุขภาพนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้นิดนึงนะคะ ระวังเรื่องของ balance ของร่างกาย ระวังเรื่อง balance ของร่างกายนะคะเรื่องของคอนะคะ เรื่องของ สุขภาพทางต่อมทอนซิลต่างๆเนาะอันนี้อาจจะต้องระวังไว้เรื่องอารมณ์นะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องระวังไว้เป็นพิเศษเลยค่ะ ถัดไปนะคะในเรื่องของ การทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นของการทำบุญด้วยของคู่ทำบุญเกี่ยวกับ เรื่องของความเป็นความตายต่างๆเนาะโรงพยาบาลหรือว่า ตัวของโลงศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าจะเป็นการเสริมบุญที่ดีให้กับคุณได้นะคะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดอะค่ะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรอะค่ะมันได้หมดขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ